บ้านนักบอลที่สวยสุดในไทย แฟชั่นใหม่สายเสื้อบอล ดูกีฬายังไงสวยๆ รวยสุดแชมป์จัดไป จัดไป ไม่รู้ว่าฤดูกาลนี้จะจบยังไงแต่เลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์ในเรื่องของแฟชั่นเรียบร้อยครับพี่น้องสำหรับคนที่ชอบแต่งตัวนะครับวันนี้มีอีกหนึ่งทางเลือกว่าเวลามาดูบอลไม่จำเป็นจะต้องใส่แค่เสื้อบอลและวันนี้ผมอยู่ที่กิจกรรมที่เลสเตอร์ซิตี้ได้จัดขึ้นที่ประเทศไทยกับโจทย์สุดสำคัญนะเพราะว่าเราจะต้องเจอกับทีมซึ่งตอนนี้จะ challenge เป็น top four เป็นทีมที่กำลังมาแรงแอสตันวิลล่าจิ้งจอกหรือสิงห์ Who will win แชมป์ จัดไป แชมป์จัดไปนี่ไม่ชอบใส่เสื้อบอลออกงานยกเว้น จะตัดแขน หรือเป็นเสื้อบอลพิเศษเสื้อบอลศิลปะโดยวีโก้เท่านั้นแต่วันนี้จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้จัดไปได้จ่ายภายใต้แบรนด์คูณแปด Multiply by eight ที่นำความสปอร์ตของเสื้อบอลมายำกับความ cool ใส่เที่ยวพร้อมคำคมปลุกใจไม่มีเหตุผลใดที่จะไม่สู้ no reason to give up เป็น street jersey ราคาที่น่ารักกว่าเสื้อบอลสามเท่ามีให้เลือกหลายแบบเลยนะฮะ ถ้าแชมป์กับวิวกล้าใส่การันตีว่าดูดีแน่นอนใครสนใจจัดไป ก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์ข้างล่างนี้หรือจะไปลองไซส์เป๊ะๆที่ King Power รางน้ำ และในงานได้เจอหนึ่งในนักเตะกองหลังที่บ้านสวยที่สุดในไทยมิก้าชูนวลศรีที่เพิ่งประกาศเลิกเล่นในวัย สามสิบห้า นะฮะเขาเป็นคนที่มี สาม Shot เด็ดนะหนึ่งก็คือดูแลตัวเองดีมาก ทำให้ได้เล่นกับทั้ง top team ทั้งบางกอกยูไนเต็ด บี อี ซี เทโร แล้วก็คว้าแชมป์ไทยลีกกับเมืองทอง สองนี่เขาบริหารเงินฉลาดฮะ ช่วงที่เขารายได้ดีเนี่ยเขาเก็บตังค์เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ซื้อรถยุโรปแล้วโอ้โหขาดทุนหลายเท่า เก็บตังค์ไว้ครับในช่วงที่ได้รายได้เยอะที่สุดซึ่งตรงข้ามกับนักกีฬาจำนวนมากที่พอรายได้เยอะสุดไปทุ่มกับแบรนด์เนมไปทุ่มกับของฟุ่มเฟือยซึ่งข้อดีของมิก้าก็คือเวลาเขาเก็บเงินเยอะเนี่ย เวลาที่โลกลำบากเราจะสบายฮะ ในช่วงโควิดเนี่ยร้านขายวัสดุแต่งบ้านก่อสร้างต่างต้องลดราคาเพราะไม่มีลูกค้ามิก้าซึ่งมีเงินทุนอยู่แล้วก็จึงสามารถเอาเงินที่เก็บจากการเล่นฟุตบอลมาสร้างบ้านในฝันในราคาที่น่ารักกว่าคนทั่วไปหลายเปอร์เซ็นต์ก็น่าชื่นชมนะครับกับนักเตะกองหลังและก็บ้านสวรรค์มูลค่าแปดหลักของเขา แล้ว Shot เด็ดสุดท้ายฮะ คือหนึ่งในเหตุผลที่แชมป์ไม่ค่อยชอบออกไปดูบอลนอกบ้านก็คือปวดหู โดยเฉพาะพวกชอบวิจารณ์เนี่ยคือนักเตะที่เคยเล่นในระดับอาชีพเนี่ยเวลาอยู่ในสนามชอบบอกผมว่าโอ๊ยบ่นอะไรเยอะแยะตะโกนอยู่นั่นน่ะไม่ได้ลงมาเล่นเองไม่รู้หรอกแหมแต่พอตัวเองมานั่งดูก็วิจารณ์ทุกช็อตทั้งดังทั้งหยาบโอ๊ย แต่ที่หนักกว่าฮะ คือคนที่ไม่เคยเล่นกีฬาเลยโอ้โหเก่งจังอาจารย์ แต่มิก้าเนี่ยเป็นหนึ่งในคนวงในที่ผมนั่งดูบอลแล้วสบายใจที่สุดฮะ ไม่เสียงดังไม่หยาบคายไม่ด่ามั่วคนแบบนี้แหละครับถึงได้แฟนสวยและบ้านสวย นี่เมื่อวานนี่เป็นการรวมพลคนเชียร์เลสเตอร์เยอะมากนะฮะซึ่งเราต้องการพลังเชียร์เพราะว่าโอ้โหงานหนักเราเพิ่งเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาแต่คู่แข่งของเรา last season จบที่สี่เป็นรองแค่ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและแมนซิตี้แต่เราก็บี้มาวีดีดีจี้เข้าไปจากปีกซ้าย cross ไปขวาสี่คนลุยเข้ามาฟาคุนโดบัวนาโนเต กองกลางรุกวัยสิบเก้ากับประตูแรกในสีเสื้อจิ้งจอกสยามฮะแม้จะจบเกมวิลล่าบุกมาชนะ สองหนึ่ง ผ่านไปสามนัดจิ้งจอกสยามก็ยังปลอดภัยอยู่ที่สิบห้า ซึ่งตราบใดที่เราไม่ได้อยู่ที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็ยังสบายใจฮะแล้วทำไมเราควรจะเชียร์ทำไมเราควรจะเป็น friend บอลเลสเตอร์เมื่อวานนี้ก็มีสื่อมาสัมภาษณ์ผมเดี๋ยวคงได้เห็นกันในเร็ววัน อ่ะสุดท้ายฮะหลังๆมีแฟนบอลสาวๆแฟนบอลผู้หญิงเยอะขึ้นและคำถามที่สาวๆชอบมาถามผมก็คือดูบอลยังไงให้ดูสวยดูแพงดูมีเสน่ห์คือแชมป์ว่าสาวๆหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าการอินสุดขั้วการตะโกนดังๆกรีดวีดวายด่าตามแฟนด่าตามคนนั่งข้างๆแปลว่าเราอิน ซึ่งผู้นำทางความคิดเนี่ยเห็นต่างแล้วก็เชื่อว่าความอินความดังความโวยวายจนเกินงามเนี่ยทำให้คุณนั้นดูสวยน้อยลงแล้วก็ส่งผลทำให้บรรยากาศในสนามเนี่ย toxic เป็นพิษซึ่งสะท้อนให้เห็นนะฮะจากการที่มีคนดูในสนามของเราน้อยลงทุกปี แชมป์จัดไปเชื่อในการปรบมือเชียร์เชื่อในการตะโกนแต่ไม่ดังถึงขนาดน้ำลายกระเด็นไปโดนคนใกล้ๆให้กำลังใจทีมที่เชียร์โดยไม่ต้องมีคำหยาบ แล้วก็ไม่ต้องใส่ใจไปโหไม่ต้องใส่ใจไปด่าทีมตรงข้ามเพราะว่าเขาไม่ได้ยินอยู่แล้วแล้วก็เป็นการเสียพลังงานฟรีและนักจิตวิทยาวันนี้ก็บอกว่านักกีฬาหลายคนเดี๋ยวนี้เขาเก่งคุณยิ่งไปด่าเขายิ่งเล่นดีโอเค แต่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  มีสาวสวยนักกีฬาทีมชาตินางงามทูตไทควันโดและก็โค้ชบุคลิกภาพขึ้นไปอีกขั้นฮะ มาดูฮะ ว่าเธอดื่มอะไร และเชียร์ยังไงถึงได้สวยหน้าใสใครๆหลงไหล นิ่ง ตั้งใจ ดื่ม น้ำใส ไม่เย็น
บอลถึงถึงซาร่าหนึ่งศูนย์ จังหวะนี้เล็บปล่อยแล้วซาร่ายิงเรียบร้อยครับ กับทางรานาโนตีส